ขี่รถไถมาแต่บ้านปลาไหลใหญ่ ป้าโตมาเยี่ยมน้องมาเยี่ยมเอื้อยเนาะ
เอื้อย
มาเยี่ยมเอื้อย เป็นจังไดอะน่ะคืออันเห็นคือคิดอยากมาเยี่ยม
ขอฝากความมาว่าให้ ลูกมาหา
พ่อเจ้า พ่อผู้อยู่คู่มือนี่บ่
แม่น
จะฝากความให้เราอันให้เรานี่มาหา
ถ้าลูกบ่ไปกับพ่อไป
จนบ่ได้ไปนะ ได้สิมาหาพ่อนี่ อืม กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิด สู้ๆสุขคนเนาะก็ยินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ่อได้มื้อนี้เนาะ โดยกับมื้อนี้ก็สิมีอีหยังเกี่ยวกับเพื่อนสร้างน้องแต๋วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าสองมือซ้อนเด้อสบุญมาแจ้งข่าวดี โดยก็ต้องขอบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นที่ได้เชื่อเนื้อเชื่อถือเฮาเป็นสะพานบุญให้เนาะ ฮะมื้อนี้ก็ที่สบุญมามื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ เพื่อน น้องแต๋ว ทางพี่น้องน้องแต๋วมาหาว่าคือมีรถไถเนาะ อืม รถปิโก้มาจอดหน้าเฮือนเลยอันนี้เนาะ พี่น้อง อ๋อ ขออภัยมาค่ะมีพี่น้องมาหาทางน้องแต๋ว ก็นั่งอยู่พูดนะสบายดี คือว่านั่งโต๊ะพี่
แล่นน้ำก้นเอื้อยบ่ทัน
ฮะ คือว่าอะไรน้ำก้นเอ้ย
เออไปถ่ายรูปอยู่พุ่น
ฮะ
เอาไปโรงเรียนเอาคือว่าเอื้อยไป้โรงเรียน
โอ เมื่อกี้นี่บ่ โอ้เอ้ยบ่ได้ไปโรงเรียน
จะใส่ล้างใส่ที่เยอะหน่อย
โอ้แล่นเนาะแล่นน้ำก้น อ๋อ
นี่เปล่าเลย มันตัวสลดเปล่า มา
อืม
ตอนนั้นนี่ลูก
อืม ต้นรถเรานั่นนะก็บ่ต้องส่งให้น้องในล่ะ
มันตก
ไปหาส่งไป
สลดบ่นี่
เออเอาน้องไปดินเพื่อนจะดู
บ่ บ่หรอก
ไปไป
ฮะ
โยกไปพุ่น
อัตรารับเปล่าเลยตัวสลด
ฝนสู่ตาย
ทุบรถดึงละ
<laughs>
ยำป่องอันกลับไหน
ปั้นกอบในอันฉลายในปั้นกอบเออกอบใน
เออ
โอ้
อ่ะ
ห้องในปลานอนอยู่
อืม
น้องมาเล่นน้ำ
น้อง
น้องชายคุณติดกับเฮา
นี่ไหน
เด้อ
น้องบ่เนี่ยโอ้เอาอยู่บ้านไหน
เด้อ อยู่บ้านอะไรไงไกลบ้านเฮาไป
บ้านอะไรไง
มามื้อนั้นหันผู้ดงกึม
โอ
เอาผัวอยู่ดงกึม้ นี่เอาเมียอยู่นาไร
เมียแล้วบ่นี่นะ
เด้อ
อืมนี่เป็นน้องชายสบายดีเด้อเนาะ โดยให้มาลังเบิ่งด้วยคือกันบ่โยก็บ่คือกันพ่อแม่เดียวกันเด้อบ่ พ่อแม่เดียวกันบ่
แม่เดียว
แม่เดียวพ่อเดียวบ่
คนละพอ
คนละพ่อ
โน่
โอ
คนละพ่อคนละแม่
้ อันนี้ลูกบ่นี่นะ ป้าลูกใหญ่ป่านนี้เลย
ลูกตัวนั้นก็ใหญ่เลยเนาะตัวนี้ก็ใหญ่
อื ม โอ้ย โอ้น้องชาย อันนี้หลานบ่ลูกของเรานี่
เลย
อ่า
เอามามา
เฮ้ยตะกี้ไปได้
โอ้ คือนั่งตามแท้ฉะเอ้ยก็บ่นั่งอยู่พี่นะ
หนาว
หนาวมาจุบุญ
หนาวนั่งตากแดด
ระวังหนาว เราขันยังนั่ง
โอ้แต่ว่าใน
นั่งเพียงแดด
จมูกมันคือกันอยู่เนาะ ไม่ได้ยิ้มมันคือกันอยู่
ถือว่า เผา
แต่ว่าไอ้
เผาลูนุ่ม
ฮะ
เผาลูนุ่ม
แล้วเราเห็ดเวียกหนัก <laughs> เราอาจสิรับเวียกกันหนักกันรับภาระเลี้ยงลูกเนาะ อืม
จะได้จะได้เท่ากับพอ
เอาอยู่ คือเรานี่เป็นลูกพ่อคนนี้พอ
อืม
พอที่อยู่กับเจ้านี่บ่
บ่
เอา
เอ่อผู้มาผู้มามื้อนั้นแต่ปากซองหันคือลูกชายกกเพิ่น
เออ เดี๋ยวจะบอกว่าน้องเจ้าผู้ติดแต่
อันนี้ผู้ติดกับเฮา
แม่เดียวแต่คนละพ่ออีก
คนละพอ
เออ แสดงว่าแม่เจ้าหันมีพ่อเจ้าแล้วก็เลิกกัน
มีสามพอ
มีสามพ่อโอ้แล้วก็มีผู้นี้ อ๋อแล้วพ่อคนนี้ได้ได้จะคนสะ
ผู้หนึ่ง
ผู้เดียวนี้ อ๋อ ขี่รถไถมาแต่บ้านปลาไหลใหญ่ ป้าโตมาเยี่ยมน้องมาเยี่ยมเอื้อยเนาะ
เลย
มาเยี่ยมเอื้อย เป็นจังไดอะนะคือเห็นคือคิดอยากมาเยี่ยม
ขอฝากความมาว่าให้ ลูกมาหา
พ่อเจ้า พ่อผู้อยู่คู่มือนี่บ่
แม่น
จะฝากความให้เราอันให้เรานี่มาหา
แล้วลูกไปกับพ่อไปเยี่ยม
อ่ามันมาหาได้จะเห็นอยู่บ่พ่อน่ะ
โอ้ยไปเห็นทางหน้าพ่อบ่จะไปทางใดทางใด
อ้าวเห็นพระ
เฮาก็ย่างวนหมดบ้านมื้อนี้หาเบอร์นำพ่อก็บ่บ่มีใครก็เจ้าโทรหา
อืมเอา เบอร์ละเบอร์เราเลยสะ
เพิ่นบ่ได้ใช้
เดี๋ยวบ่ได้ใส่แล้ว
มันเอาที่ไหนก็ทำครับเพิ่น
อื
มันบ่มีเพียง
ม
จากมันอยู่ใส่
โอ้พ่อในตู้อยู่น้ำเจ้านี่ฝากความให้ทั้งน้องเพิ่นมาหา บัดมาแล้วบ่พ่อ
แม่น
จะมีเรื่องหยังก็บ่ฮู้
แม่นเฮาก็บ่ฮู้
อืม
เฮาก็เลยย่างเมื่อยเบิดแข้งขา
โอ้ยคอยเงี้ยแล้วว่ามันนอนหันคอยไป ไปแล้วแล้วคอยไปจักหากไปแถวนี่
โอ้ ไอ้ตู้เห็นนอนอยู่ใช่ตู้
แล้ว ฮะ
เห็นอัน
ไหน
พอตู้นอนอยู่ใช่
เอ้ยนอนเฮินเอาคนนี่
กระตุกหน่อย กระตุกหน่อย
อืมแต่ไปแล้วบ่เห็น
บ่เห็นเขาว่ายองออกพุ่นทงหน้าพุ่น
อืม
อันเอาเว้าหันเขาอยากเว้ามัน เจ้าไปเสร็จได้หลานแล้ววันนี้ เธอว่าเจ้าเป็นพ่อกันเนี่ยบ่จะเอาลูกเอาหลานเขาเว้าแน่ๆนะครับค่อยไปอยาก ยังไงก็ว่าไปแล้วว่ะ
อืม เอฟซี
ไป
ถามมาหลายอยู่ตอนนี้ตอนนี้หันเรื่องพ่อน้องแตวเดี๋ยวให้เพิ่นคุยกันน้องโตก่อนจังให้น้องแตวเว้าเนาะ
เนาะ
พอ เอฟ ซี ถามเรื่องประตูบ่เห็นมาหลายมื้อ ว่าเป็นหยังสาเหตุหยังผิดเถียงกันหยังนี่ตอนนี้หันทางน้องแตวกับสบุญก็ยังบอกบ่ได้ว่าเป็นย้อนหยัง
กันให้แต่ไหนแต่เบาไปได้กันเถอะ
เนาะกำลังงงอยู่
มันปักก็ญี่ปุ่นเลย
นี่แหละคือผากความให้ทั้งน้องคนมาหาบัดน้องมาไอ้ทั้งลูกมาหาบัดบ่เห็น หอบลูกหอบเต้ามาเนาะเพื่อมาฮอด
มาแต่เช้า
มาแต่เช้าผู้ อ๋อ
ทางยากแน่ทางบ้าน
ไปนาจะเต็ดหลักไซพุ่นนาหันบ่แม่นไป รู้จักบ่หลักไซ
อืม
บักไซพลานไซ
พลานไซปาโท หน้าเราอะไหน
น้าเพิ่นติดทางพุ่น
อืม จนบ่ได้ไปหน้า ได้สิมาหาพ่อนี่ อืมอืม
มาแต่นานอนนา บ่ได้เข้าบ้าน
อยู่นะ
ก็ อันนี้หันเดี๋ยวให้น้องแตวก็พ่อคุยกันลงโตก่อนจะให้น้องแตวออกมาเว้าเนาะเรื่องว่าเราเป็นจังไรแต่ตอนนี้ยังบ่กล้า เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้พ้อกันได้ก็ยังบ่คุยกัน ก็ยังบ่กล้าฟันธงว่าเป็นเรื่องอีหยังเรื่องเข้าใจผิดกันหยังก็ยังบ่ฮู้
เนาะ
กับเกี่ยวกับพ่อน้องแตว อืม ทางมีตู้แล้วแม่น้องน้ำฝนสิไปให้ก็ยังบ่เห็นเรา
ไอ้เจ้านมนาอยู่
เพื่อเอาส่งให้น้องในล่ะ
มาสวยน้องแม่นาวค่ะ
ไอ้เจ้านมใช่ไหม
อืม
ที่ได้ตักไปที่ได้
อืม
บ่ได้ช่วยก่อน
เออ
อืม
ฮะ
เอาเอาเมียตั้งแต่จักปีลูกจนใหญ่ลูกลูกมีลูกจักปี
ประมาณแปดปี
เออ ลูกสิบปลายปีเลย อืม เอา
อันไหนแก
แม่นทั้งสองเลย
รูปเลยล่ะ ที่เอาจีรถให้เขา
<laughs> จักเสวนกับจักสิว่าจังไรวะนี่หัวพี่น้องเลยเนาะ คิดว่าเป็นไผว่ารถปิโก้มาจอดอยู่หน้าเฮือนน้องแตวเบ่
กระบะคอยาว
คิดว่าให้กระบะคอยาวน้องแตวอ่ะ อืม ได้หาข้าวหาน้ำให้น้องกินนะบ่
เนาะ
อืม ก็ยัง เพื่อสิเมื่ออีกบัดนี่เนาะ สิรอถ่าอัน ถ้าพ่อมาพุ่นบ่
มาจักหน่อยก็เมื่อแล้ว
เท่าไหร่ก็เมื่ออืม
บ่มีผู้ใดเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ให้อยู่นา
เพื่อ
เด้เด้เด้
อืม บ่ได้พ่อกันกับน้องแตวนี่จักปีแล้วนี่กับเอื้อยนี่
ก็หลายปีเติบ
หลายปีเติบ เดี๋ยวบ่ได้โทรหากันบ่
บ่
ได้โทรแล้วบ่มีเบอร์กัน
อ๋อ เบอร์ก็บ่มี อืม แน่ ที่บ่ได้มานี่นะที่มานี่จำได้ ถามคนบ่หรือว่าจังใดถามว่าเฮือนฮะ
ถามผู้ไปยางค่ะ
ถามหาเฮือน
บ่แม่นไปถามอยู่ใต้พุ่นบ่
อันน่ะคนไปสามคนหันเฮาไปไกลหันพุ่นแล้วถามเขาถาถามเขา
เออ เออไปถามอยู่พุ่น
เขามา
ถามว่าจังใด
ว่าไม่ใช่อันนั้นเพื่อนไอ้ที่ ปูเขาเขาวัดนี่เด้ กับอีก ตายแล้วนี่หัน
เอ่อ ไปถามว่าเฮือนปู่ กลายไปใต้ผู้ ตะกี้ตอนขี่เข้ามานี่เห็นอยู่เฮือนนี่แต่บ่ฮู้ว่าเฮือนเอื้อยกับเฮือนพ่อ เอ
บ่จัก่แล้วเนาะ
อ บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์บ่ได้หยังบ่
บ่ได้เบิ่ง
บ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์เบิ่งอีก โอ้ ที่ว่าเราฝากความมานี่ฝากความนำคนซื่อๆบ่ที่ว่าให้มาหานี่บ่ได้โทรหาเมีย
มากความตั้งลานเอง ลูกชาวเขา
พี่น้ามานั่งพี่น้าเอ้ย
ที่ลานก็บ่ได้ออกนะลูกเขาก็ เฮิงเฮิงเธอนึงเขาออกเขาช่างออกแล้ว เมื่อเลยจักไม่เวียกไปช่างแล้วว่ามีเวียกอะไร พอเท่าหันบอกว่ามีเวียกมีเวียกอะไรนะเวียกจะเวียกไปช่างเวียกอะไรมันบอกหันลูกสาวก็บอกอ่ะยันว่าทางผีเป็นใครบ่เขาคิดในใจเห็นเห็นเลยมาหัน
อืม อืมบอกแต่เฮิงนะบ่
โอ้ยชอกช้ำมือแล้วเขาช่างหันหากระบอกวานนี่
เออ ลูกสาวในเฮือนนี่บอกเจ้า
ลูกชาวเขาเองหันบอกยันปูเขาไปหา
เออ
อยู่เฮือนเขาพุ่น
บอกว่าให้เจ้ากับผัวนี่มาหา เจ้านั่นเข้าใจว่าปู่หรือว่าพี่น้องทั้งพี่เป็นเจ็บเป็นไข้ เลยริ้วมาเลยกายเฮือนทับ บูฮูว่าปู่ใหญ่ที่ใหญ่นะอีก
โอ้โห
บูฮูอีกเออ โอ้แต่ขี้บะขี้เบาะเนาะ กลายไปฮอดผูเราอะมันถามเขาเจ้า ตอนเข้าไปนี่เห็นอยู่ที่เฮือนตั้งไว้นี่
เห็น เห็นมาประจักษ์เจอใครเห็นเขา
อืม
ยันทำอะไรทำมัวอะไรยันเขาให้อีก
เอาหายยังถามมันสิหายเนาะ
บ่บ่เฮ็ดแล้วเฮาก็พุ่นปลีอยู่หั่นใส่พุ่นผัก
เออ
น้องย่างมาก็เลยเตือน
เจ้าไหน เออบ่ได้ฮู้ล่วงหน้าอีกว่าน้องสิมา
บ่
อืม
เฮาฮู้ว่าในเฮากินข้าวแล้วเขาเหียแต่ปาก
ก็เฮียใช่ปะ ในโบราณเพิ่นว่าจังได
สิมีคนแปลกหน้ามา
คนแปลกหน้ามาแปลกหน้าจากไดน้องเอาแปลกหน้า
นั่นแหละจ้ะ
อืมบ่ได้พ้อกันมานี่จำได้นี่จักปีละ
ก็หลายปีอยู่
หลายปีอยู่
ประมาณเจ็ดแปดนะ
ป้าโธ่
ตั้งแต่เฮาเมืองเวียง
ตั้งแต่เจ้ามือเวียง แล้วก็บ่เคยติดต่อหากันอีก
บ่เคย
อ๋อ
บ่มี ผู้ใดมีเบอร์กัน
แบบ ไปแล้วก็ไปโลด บ่มีเบอร์
อืมที่มานี่ก็เข้าใจว่าปู่ฝากความไปว่าให้มาหา คิดว่าปู่เป็นเจ็บเป็นไข้แล้วอะเนาะก็มาจนแต่ก็บ่ได้ฮู้อีกว่าปู่กับเอื้อยได้เฮือนได้รอนได้ทีได้หยัง
บ่เคยรู้เลยเนาะบ่ได้เบิ่งพี่ชัง
อยู่แต่นะ
อืม
อยู่แต่ทงไร่ทงนา
อืม บ่ได้มีโทรศัพท์อีก
บ่มี
เอาใส่จังได๋บ่ได้เมียไปเข้าป่าผัวไปในเมืองโทรหากันจังได๋ซะ
บ่ได้แยกกัน
บ่ได้แยกกันจักเทื่อโอ้สมมุติเราไปสมมุติเราผัวไปหน้าเมียเข้าในเมืองก็เท่ามาหากันพุ่นแหละ
ไปก็ไปนำ
บ่ไปใช้ก็ไปนำกัน <laughs> บ่ได้
เออ
ไปนำกัน
แยกไปไส
โอ้ อืมคนบ้านเดียวกันนี่บ่เมียกะ
เมียต่าง
เมีย
บ้านบ้าน นาไรใหญ่
เมียบ้านนาไใหญ่ผัวนั่นอยู่บ้านเกิดเจ้านี้
เลย
อ่า
บ้านต้องเฮาใกล้ไปอีก
อืมอืมอืม เอาเมียต่าง หรือว่าเราเมียต่างนี่คือเพิ่นว่าเอาเมียต่างบ้านเนาะเอาเมียคนบ้านอื่นบ่แม่นเมียคนในบ้าน
แม่น ต่างบ้าน
อืม แล้วได้อาชีพอยู่อยู่บ้านได้เฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อแต่ละวัน
หาตัดอ้อย
รับจ้างตัดอ้อย
เลย
อืมแต่ว่าให้หน้าตะกร้าก็มีเฮ็ดอยู่
เลย
ข้าวน้ำจำปาก็พอกุ้มกินอยู่บ่แต่ละปี
พอกินอยู่
เออ พอกินอยู่ถ้าได้ฮู้หม่องอยู่น้องอันเอื้อยแล้วบัดนี้มาวันหน้าก็สีขาวสิกดรถมาเลยบัดนี้ <laughs> บ่ได้ขึ้นบ้านใหม่เลยเนาะ
เลย
ขึ้นบ้านใหม่เลย แต่ละปีนี่ได้ข้าวจักสอบ
เออ แบบ ประมาณสี่สิบ
สี่สิบสอบ และในครอบครัวมีมีจักคน
สี่ห้าคน
สี่ห้าคน
ครอบครัวก็ ก่อนเจ้าให้น่ะ คนไทย
จำลงหลายๆคนลงเลยเนาะ
หลายคน
อ่า
ลูกหลานแหน่หลายคน
อืม ตอนสบุญกายมาเห็นอยู่เพิ่นนั่งอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นไผเนาะ
อืม
น้องแต๋วเล่นน้ำลัง เล่นน้ำลังเอื้อย
คือว่าเอื้อไปอันนั้นโรงเรียน
บ่เอื้อยไปเวียกเอื้อยอยู่ในบ้านอื
เลย
ม สิได้น้ำลังเอื้อยไปหยังก็
บ่ไปถ่ายรูปให้บ่เตียงเพิ่นเบิ่ง
ถ่ายรูปโรงเรียนหั่นบ่ โอ้ นั่นกระตุยกระตุยเลยติ
เลย
โอ้เนาะบ่อยากคิดสภาพเตี้ยสำเร็จ <laughs> อืม แล้วมาหากันกะ ชีวิตกับแบบนี้แหละ มาเห็นเอื้อยก็พออยู่แบบนี้แหละคมคมเรื่องคิดจังไดเนาะคิดใจแบบดีใจบ่หรือว่าจังได
เออก็ดีใจนำเขาแล้วเนาะ
ดีใจ อืมแต่ว่าได้ยินชาวบ้านเว้าอยู่บ่ว่าเอื้อยกับพ่อนี่ได้เฮือนในซานได้ยินอยู่บ่
ยังเอาตัวนี้
บ่ บ่ค่อยได้ยินแล้วเนาะ
อยู่นะ
บ่ชูเข้าบ้านนี่
อยู่นะ
อ๋ออยู่แต่นา
เออ
อืม
ยามมีเวียกแล้วยังได้เข้าบ้าน
โอ้หลักๆนี่คือนอนหน้าตลอดเลย
เลย
แล้วก็ไปหารับจ้างตัดออกตัดอ้อย
เลย
อื
ส่วนหลายแถวบ้านเขามีแต่คนดุ
ม
เลยอยู่แต่ไร่แต่นา
อ๋อ อืม อ่ะเนาะ เป็นน้องติดกับน้องแตว ผู้พ่อต่างแต่ว่าแม่เดียวกัน แต่ว่าเพิ่นได้พ่อคนนี้หันมีคนเดียวนี่เนาะ แต่ว่าได้ก็พอนะอยู่น้ำคุเมอร์นี่บัดมีใคร
สี่คน
สี่คนมีน้องโพนบ่
โดยโพนพาน
เนาะ โพนพานแล้วก็
ละมุดชุดใจ
น้ำมุดสุดใจ สุดใจเลยคนนั้นเนาะสุดท้ายเลย อ่าแล้วก็เห็นกันอยู่บ่กับน้องผู้นี้ พ่อกันอยู่บ่
กับพ่อกัน
อืมกำลังสุดใจนี่นะ
เลย
ก็ตอนนี้นี่
อืม
แต่
ยังยังบ่ได้เห็นแต่ iPhone โฟนหันยังบ่ได้เห็นกัน
อ๋อแต่ตอนอยู่บ้านนี่ก็ฮักเพลงกันคือเก่าฮักเพลงกันอยู่บ่ซุมเจ้า
แม่
ฮักแพงกันนะ กับ
อ๋อ
บ่ค่อยผิดกันนี่
แต่ว่าบัดใหญ่มาต่างคนต่างมีครอบครัวไปคนละที่คนละเลนเนาะ
เลย
ครอบครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากแต่อบอุ่นพ่อแม่บ่เคยผิดกัน
สิได้ อืม
เราก็เลยเป็นคนแบบว่าบ่ฮู้ว่าสิผิดกันแนวใด
อืม
เลยฮักแพงกันไป
แต่เรื่องทุกข์นี่ทุกข์แต่ว่าเรื่องว่าในครอบครัวพี่น้องนี่บ่เคยผิดกัน
บ่
อ่า แต่
มีแต่เฮ็ดหันเฮ็ดนี่แล้วก็ให้ใช่กัน
อืม
มีอยู่แนวนั้น
บ่มีข้าวกินก็ให้เนาะ
เลย
อ่ามีอยู่แบบนั้น
ก็มีแต่แนวนั้นแหละ
อืมอืมอืม หลักๆก็มาพ้อกันเนาะ แต่ชีวิตของคนแต่ละคนบ่คือกันที่ได้ คือผ่านมานี่ก็ ถ้าฮู้มามือน้องโพนมานี่จักสิเป็นจังไดเนาะ
<laughs> ยันน้ำตาตกใน
น้องโพนน้องน้ำมุดมานี่
ละมุดจนไห้
อ่า
ตาแตกเลย เราก็ยังให้กัน
มื้อ
ดีใจบ่คิดว่าน้องสิมา
อืม ไงว่าอะไรสิหายแล้วค่ะเอ้
<laughs>
ย
บ่ให้
แล้วน้องคนนี้มาบ่ได้หายบ่บ่ได้ตกใจบ่
บ่ อันนี้ใครแน่
อยู่บ้านอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะยังว่าฮู้อยู่แล้วว่าชีวิต
เฮาฮู้ว่าเพิ่นอยู่บ้านใดเฮาฮู้
อ๋อ
แต่น้องโคนนี่เฮาบ่ฮู้ เพิ่นมามากับสะใภ้บัดเดียวเฮาก็น้ำตาไหล
มื้อน้องโพนมาฮู้บ่เอื้อยก็อยู่ในเหตุการณ์เลยได้
พากันยืนอยู่นี่
โอ้ย
เออ อยู่นั่งอยู่นี่แล้วรถถีบไฟฟ้าเจ้านี่นั่งอยู่นี่แล้วแหละเจ้าก็อยู่รถถีบไฟฟ้า
เลย
แต่มีคนเอิ้นบอกเจ้าว่ามีหลานมาหา เบแม่ออกไปรับเอาหลานอยู่ปากทาง ชิดะทายกันแบบนี้แหละ แหละถามน้องแตวอ่ะมีคนบอกเจ้าว่าหลานเจ้ามาหาแตวว่ะแม่นไผ แต่ก็หลานเฮามีหลายคนจักแม่นไผวะ
สิบปลายคน
สิบปลายคนพุ่นได้หั่นนะพอคุยไปคุยมาเราแบกกระเป๋าละลายนะกระเป๋าลายมันบ่พูดนะแบกกระเป๋าลายถิ่มอยู่พุ่นเลย
ทีมญี่ปุ่นเลย
เล่นกอดเอื้อย ตัวเฮาก็งงว่าแม่นไผเนาะพอบ่กลัวฮู้อีก ก็อึ้งเลยมื้อนั้นมื้อนะ
อืม
อ่า แต่ว่าน้องคนนี้น่ะฮู้อยู่ว่าน้องอยู่ไสเอาเมียบ้านใดเนาะเฮาก็เป็นเรื่องธรรมดานี่แต่เรื่องฮักแพงคิดฮอดคิดถึงอะคือกัน
แม่
อืม นิ่งแท้เนาะ เฮ้ยล่ะ บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ลูก บ่ค่อยเข้าโรงเรียนบ่
เลย
เอ่อบ่อยากเข้าโรงเรียนบ่นาง น้าเว้าได้อยู่บ่
ได้นะ
อาย
อ่าเจ้าชื่อหยังนาง หึ
นะ
เอาชื่อน้องหยัง
อาจารย์นะไม่ก็
อาย
อ่าอายคือบ่เข้าโรงเรียนในบ้านบ่มีโรงเรียนบ่
ไม่ ไม่มีใครบังเขา
โอ้ใหญ่เดี๋ยวให้เข้าโรงเรียนเด้อเดี๋ยวน้องเพิ่นใหญ่มาเสียอนาคตได้ เฮาบ่มีก็บืนเอาอันแหละบ้านเฮาใครอยู่บ้านเฮาเพิ่นอนุบาลอยู่ ให้เข้า
อย่างน้อยๆก็เขียนเป็นอันใดก็จังว่าใคร
แม่น
เวลาเราไปหันไปนี่เนี่ยจำเป็น
จำเป็นต้องได้ให้ลูกให้เต้าเรียนนะเฮาคิดว่า
นี่นะคือปอวีมเนาะปอวีมแชงเฉยแชงยกเชื้อเนาะ
อืม
อันเนาะรถไปไป
เบิ่ง ทั้งพี่นางและนางก็เหยียดแข้งเหยียดขาใส่คักอย่าดีเนาะ
เออ ไอ้ที่นางจะชิมือใช้ชิยูนี่แหละ
อ่า
เออให้ชิมือชงเจ้าไปหาผัวจะบอกอือ
อืม
จะผัวจะอยู่ใช้ปะจ๊ะ
<laughs>
มาให้ชิมือชงบ่ให้ชิยูนี่แหละ
อืม
ตอบบอนเก่าหัน จน เชื่อออกมาหา ก็ตอบบอนเก่าเออยังเขาไปถามเขาสิจูงเขาไปเขายันเขาไปขาย
อื
บัดข้าเมื่อก็โอ้ยเขายันเขาไปทางอื่นหันเขาจนจะตายเข้าก็ทำบกินเลย
ม <laughs> มา
มาแต่เวียงจนฮอดบ้านเอง
ก็ไปซั่นนะแปลว่าเฮาบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้เรื่องทำเรื่องเรียนแต่เฮาก็บ่
ยันเขาไปขายหัน
มีแต่ย้านอย่างเดียว อืม
รถชามหล่อรถชามเลย ให้เฮาขึ้นเอาก็เฮาสิขึ้นไปช่างคัน
อืม
ผู้คนก็
มีคนหับก็ให้สิอยู่ในหัน
ใหญ่เป็นสาวเมื่อนั้นเราเห็น คือสิแม่นลูกสาวเพิ่นกับ ยายผู้หนึง ว่าสิลงสวรรค์ขึ้นเชโปน
ค่ะตอนนั้นเนาะ
เพิ่นคือสิแม่นอ่านหนังสือบ่เป็นบ่ค่ะบ่ฮู้นำเพิ่น
อ่าขึ้นรถพิษกับพิษคือกันได้
แม่นแล้วเขาเจ้าถามไปไสยาย
เนาะ
ลงสวรรค์เพิ่นว่าลงลงลง รถกำลังสิออกเพิ่นว่าลงลง
<laughs> อ่าตอนนั้น
ก็คือสิเป็นเขาเจ้าบ่ได้เรียนเป็นสาวอยู่
บ่ถ้าอย่างหนึ่งหั่นก็ คิดว่ารถสิไปแต่เขาเจ้าคิดว่าสิไปที่ว่าเป้าหมายแต่ว่าเราต้องถามเราอ่านบ่ออกก็เราถามเอาเนาะ
แม่น
อืม
ตามแล้วจ้ะ
สมมุติว่าเมื่อจากมันพี่หั่นประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่มื้อฮอดบ้านจักโมง ขี่รถไถนี่
สี่โมง
ความบ่สี่โมงแลง
เออสี่โมงห้าโมงพุ่นแล้วพอสิฮอด
ปอเติมน้ำมันนี่จักชิบมาฮอดพี่นี่
กลับมาเติมห้าสิบ
ขามาเติมห้าสิบขากลับเมื่อก็เติมอีกห้าสิบ ปอทุ เนาะ
นี่แหละเป็นไปสิเหตุที่บ่อยากไปไส
อืม อ่าบัดนี้ก็เอาเบอร์โทรกันไว้เอาเบอร์โทรน้องเอื้อยไว้เนาะ
อืม
นาเฮือนซานอย่างใกล้กับมา บ่มีหยังก็มาเต้ามาโฮมกันหรือว่ามาพร้อมหน้าพร้อมตากันนี่เรียกว่าเป็นคนดีได้ เนาะ
อืม
อืม เห็นติวิตคิดว่าบ่แม่นน้องเจ้า <laughs> โอ้หน้าตาแต่ว่าหุ่นดังนั่นคือกันอยู่เนาะ อ่า
เฮาสิกลมๆเพิ่นสิแมบ
อ่าเนาะ เราไปคนอยู่อยู่อยู่บ้านก็บ่ค่อยปากบ่จักบ่
เป็นคนบ่มักปาก
เออใช่ว่าตรงมีตาทาย แต่ว่าพายว่าตรงนี้
นั่นแหละ ใกล้เคียงกันเนอะ
ฮะได้ยินข่อยเว้าเดี๋ยวบ่จัก
ใจแข็งบ่
อ๋อ
เออ
เป็นไผ น้อง
ถามน้องแตวก็
น้องหรืออ้าย
น่าสิเป็นน้อง
แม่นบ่เบิ่งคัก
นะ
อืม น้องน่ะถึงเฒ่ากับวันสิมีแววหรอก
<laughs>
แต่ว่านั่นสิมีแววว่าไอ้หน้าตาจังไดผู้นี้ก็นิ่งเลยสายนิ่งบ่ปากบ่เว้าเลยนี่
เออ เนาะ
ๆใส่ยิ้ม
อันนี้หันคนหลายแห้งบ่ปักบ่ติงเลย
อืม
คนหลายเลย
บ่ปากบ่เว้าบ่ติงส่วนพี่นางเพิ่นเด้อพี่สิไผ่เนาะ
อืม
พี่
น้องไผ่
เออเนาะเออน้องไผ่น่ะเนาะเออน้องไผ่
น้องไผ่
ลูกก็แบบแม่คือกันนั่งน่ะบ่ลุก
นั่งแบบบ่ได้ชนหยังเลยอะนะแบบสบายสบายเลย
นั่งแล้วแล้ว
นั่งอยู่อันนั้นเนาะ
แม่นั่งกับพื้นเลย
อะไรให้ อะไร เปรตตามมุนไปที่โต
เรามาด้วยสาเหตุ ประตูอยู่ในเฮือนนี่สั่งความบอกว่าให้ทั้งน้องเพิ่นมาหา
อืม
แบบบ่ได้มีเบอร์โทรแล้วก็บ่ได้โทรหากัน ในทั้งลูกอันลูกไผ่คิดว่าปู่หันเป็นไข้เป็นหนาว
อืม
เลยชวนผัวมาแต่บ้านปลาไหลใหญ่
อะไร
คุณเราละไลบ่
อะไร
มันอะไรบ้านที่จะไปบ่
เลยไปฮอดใต้พุ่นเราว่ะคิดว่าปู่ยังอยู่หม่องเก่า
อืม
คนบ่มีบ่ได้เบิ่ง YouTube อหย่างเลยบ่ได้เบิ่งเลย
บ่ได้เบิ่ง
โหเท่บ่น้องบ่ได้ตัวบ่
แท้
เว้าแท้
อ่า
ลูกหาชอบคนบ่ได้กินแห้งคันบ่ชิโตะ บ่แท้เลย
อืม
อื
บ่มีโทรศัพท์
ม
คันว่าเข้าบ้านใครนี่อยู่แถวทงนานี่
ขึ้นมานั่งพี่น้ำผัวเลยนะ เนาะ
เอิ้นแบบเมื่อยแต่เอิ้นน่ะ
บ่
มีแต่
เออ
นั่งใน
เฮาแล้วสิไปนั่ง
อะไร
เนาะ
จุกแชนนะกัดแชนนะกะละ
จะฮุบกันเพิ่นลงไปนั่งเพิ่นเลยหน่อยนี่
เรื่องกันเดามากเขาเดียวเรื่องเนาะ
ประสาทเพิ่นเอามาปูพี่
น่าจะเลิกแต่นายกับมันหูจักกัน
อืม
เอ้ยเพิ่นมีหมู่เล่นแล้วบัดนี้บ่ให้แล้วบัดเนาะ
เอามาเลยแกฮู้จักกันเป็นญาติพี่น้องกันเนาะ
จุบเอาแชนจุบยักษ์ไรกันละจุบไปแล้วนะ
อืม
มาทั้งเรื่อยก็
ตามมันแชนนะ จุบไป
ตกใจน้องมาหา
อืม
มากำลังเฮ็ดชวนภาคอยู่ดีบ่ให้อีกวะ
ทางเอ้ยทางเอ้ยบ่ได้ฮู้บ่ว่าน้องสิมา
บ่ ใช่ค่ะ
อืม แม่พอเราไปสั่งมาเนาะ
ฝากความเนาะบ้านเอิ้นว่าฝากความ
ฝากความอืม
ฝากความหา ว่าให้มาหาให้ลูกผู้นี้มาหามีเรื่อง
แล้วเรามาแล้วบ่นี่
ยังอยู่
อืม
ให้เขาเจ้าโทรหาแล้วว่ายังบ่ทันรับสายยันเขาเจ้าเฮ็ดเวียก
ก็นี่แหละที่สบุนเราว่า
อืม
ตอนนี้เรื่องพ่อน้องแต๋วยังบ่ยังบ่เว้าอย่างไรมีแต่รอให้ทางน้องแต๋วอันคุยกันกับเฒ่าพ่อในครอบครัวก่อนเนาะ
แม่น
โดย
หรือว่าเป็นจังไดก็จังออกมาชี้แจงให้
แม่น
เอฟ ซี ที่เพิ่นของใจในตอนนี้
โดย
ว่าเป็นหยังเพราะว่าแต่ละมื้อนี่พอเราสิอยู่นี่กินข้าวกินน้ำร่วมกัน แต่จู่ๆหายแวบไปบ่ฮู้สาเหตุทางเฮาก็บ่กล้าเว้าว่าเป็นย้อนหยังเนาะ
แม่น
อืมเพราะว่าชุมเอื้อยและอ้ายนี่มาเฮือนน้องแต๋วนี่รู้จักกันมานี่เข้าเดือนที่สามแล้วเฮ้ย
โดย
สามเดือนปลายเลยเนาะ
ทอดบ่สามเดือนปลาย
ตั้งแต่อยู่หม่องเก่า อยู่หม่องเก่าจนมาซื้อที่อยู่นี่เนาะ ซื้อที่นี่ก็ตั้งบ้านตั้งหยังก็เกือบใกล้สิแล้วในตอนนี้ก็คือรอแต่ถาสร้างเพิ่นว่างสิมาดำเนินการต่อ
แม่น
ก็ ทางน้องเพิ่นนี่ก็ยังบ่ฮู้หรอกว่าเฮาเป็นไผเป็นไผเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้เข้าเบิ่งใน
แม่น
YouTube คือน้องโพน
แม่นถ้าน้องโพนนี่ฮู้เบิด
แม่นไป
ทีมงาน
ก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนให้พี่น้องเลย
เลย
เนาะให้น้องแต๋วหยวดน้องเต้าก่อน
ให้ได้ทั้งนั้น
แม่น อ่ะโอเคถ้าน้องเอ้ยพักผ่อนเถอะเนาะโดยโดยอ่ะสบายดีเด้อเนาะโดย
เลย เลย
อ่ะดีเอาเงินให้ละน้อยซื้อขนมก่อนบ่มีขนมทำน้ำป่านี่อ่ะนั่งอ่ะซื้อขนมไม่ทางแล้วล่ะเด้อ
เจ็บใจกันเนาะเนาะเนาะ
ลงมือกัน
<laughs>
เออป้าบุญน่ะเอิ้นป้าบุญเด้อ
นิ่งเลยเนาะ
นิ่งเลย
เออ
ไปโอเคมาตรงนี้เลย
ได้
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางน้องเพิ่นมาเยี่ยมมายาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ทางสบุญก็ บ่ฮู้ล่วงหน้าดอกว่าน้องเพิ่นป้าแม่นไผมาเมื่อกี้นี่ก็ย่างเพิ่นอยู่ว่าน้องแต่ว่าเป็นน้องชายเฮาเพิ่นเนาะ
อืม
แม่เดียวคนพ่อนี่ก็
แม่น
เนาะไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัดสุๆทุกคนไปแล้วสบายดีสบายดี
เลย
โดย